สวัสดีครับผมป๋ายุทธครับวันนี้กิน บะหมี่ หม่าล่ากับ ghost pepper กับเผ็ดนะครับสองชามนะ เริ่มจากเป็นน้ำก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันเย็นไม่อร่อยนะครับ อันนี้เนี่ย มันมีเผ็ดนะครับ นี่นะครับหม่าล่า two in one ครับ กินได้ทั้งน้ำและแห้ง ก็เลยซดน้ำ แต่กินแบบไทยๆครับใส่มะนาว นะครับในนี้มี นะครับมีลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ ผักกาดขาวนะโอ้ เอาไว้ นี่ ร้อนๆนะ ก็ ซองหนึ่งก็100 กรัมครับ สนใจก็ไปสั่งที่ตะกร้า TikTok ป๋ายุทธ แล้วก็มีไข่ครับ มีไข่หนึ่งฟองใส่ไว้เอ๊ะไปไหนแล้ว เอ้าโอ้ละเอียดไปแล้ว วันนี้ยา พี่นา นะครับ กินแห้งดู โอ้ เครื่องล้นครับ ดู เครื่องล้น เครื่องล้น นี่ ghost pepper เผ็ดมาก ไข่ครับ ไข่ดาว ไข่ดาวน้ำเปล่า แก้เผ็ดหน่อย ยอดมาก โอ้ ขอแบบ ถ้ามีอย่างอื่นปนด้วยก็จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ โอ้โห โอ้ ไม่ไหวครับ โอ้ยไปต่อไม่ไหว เดี๋ยวมากิน ตอน หิวที่อีกที โอ้ สุดยอดจริงครับ อร่อยครับ